จากประเด็นการย้ายทีมของวัฒนาพลายนุ่มที่อำลาต้นสังกัด เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปอยู่กับอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีก สาม น่าจะทำเอาสาวกกิเลนผยองรู้สึกใจหายไม่น้อย เพราะวัฒนาพลายนุ่มถือเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่หลงเหลืออยู่จากชุดดรีมทีมที่ครองความเป็นเจ้าลูกหนังไทยเมื่อปี สองพันสิบหก แม้เขาจะยังไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมในตอนนั้น เพราะต้นสังกัดอุดมไปด้วยนักเตะดาวดัง ดีกรีระดับทีมชาติไทยมากมาย แต่ก็เป็นบุคคลที่ทำให้แฟนบอลของทีมยังรู้สึกถึงกลิ่นอายความสำเร็จของช่วงเวลานั้นอยู่บ้าง จริงอยู่ที่ปัจจุบันกลางรายชื่อนักเตะเมืองทองออกมายังมีสรวิทย์พานทองอยู่ในทีมชุดปัจจุบัน แต่ในช่วงเวลานั้นเจ้าตัวยังเป็นเพียงดาวรุ่งที่ถูกผลักดันขึ้นมาบนวัยแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่หากเทียบกับวัฒนาพลายนุ่มที่แม้จะไม่ใช่ตัวหลัก แต่ก็ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของทีมยุคนั้น ภายใต้การคุมทัพของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน เราจะพาแฟนบอลย้อนรอยไปเช็คชื่อขุมกำลังหลักของเมืองทองยูไนเต็ดชุดดรีมทีม สองพันสิบหก ที่ว่ากันว่าเป็นยุคที่ดีที่สุดของพวกเขา ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ขุมกำลังเหล่านั้นทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูจอมหนึบอย่างกวินธรรมสัจจานันท์ที่อำลาทัพกิเลนผยองออกไปนานกว่า สาม ปีเต็มๆ เพื่อก้าวไปเดินตามความฝันในการออกไปค้าแข้งที่ลีกยุโรปกับสโมสร โอ เอช ลูเวน ในวัย สามสิบเอ็ด ปีเจ้าตัวยังคงยืนหยัดสู้เพื่อโอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงให้กับต้นสังกัดของตัวเองในลีกเบลเยียม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถือเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ยากลำบากของตัวเองเพราะต้องขาดความต่อเนื่องในการลงสนาม ทำให้ปัจจุบันหลุดโผทีมชาติไทยไปโดยปริยาย ตามติดด้วยทิสตองโด แบ็คขวาจอมบุกรายนี้ถือเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของสาวกกิเลนผยองในช่วงเวลานั้น ก่อนจะย้ายออกจากทีมไปหาความท้าทายครั้งใหม่กับแบงคอกยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบเก้า แบบช็อกแฟนบอลซึ่งจะว่าไปแล้วหากเทียบฟอร์มปัจจุบันของแข้งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสรายนี้ ก็ต้องยอมรับว่าดูเจ้าตัวจะมีความมั่นใจน้อยลงจากเมื่อตอนสมัยที่อยู่กับกิเลนผยอง คนต่อมาเป็นทางด้านนาโออากิอาโอยามะ กองหลังชาวญี่ปุ่นรายนี้ ถือเป็นนักเตะที่แฟนบอลกิเลนผยองยกขึ้นหิ้งให้เป็นขวัญใจตลอดกาลของสโมสรไปแล้ว จากทั้งความสามารถระเบียบวินัย รวมถึงความทุ่มเทตลอดเวลา สี่ ปีเต็มที่อยู่กับทีม จากนั้นเจ้าตัวย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดกับสโมสรคาโงชิมะยูไนเต็ดในศึกเจลีก สาม ก่อนที่จะประกาศแขวนสตั๊ดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาบนวัย สามสิบสี่ กรัต ถัดมาเป็นในรายของสุพรรณทองสงที่ในช่วงเวลานั้นยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นกองหลังดาวรุ่งที่น่าสนใจคนหนึ่งก่อนจะย้ายออกไปค้าแข่งกับทีมบ้านเกิดอย่างสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี จนถึงปัจจุบันในวัย ยี่สิบหก ปีถือเป็นช่วงเวลาที่เจ้าตัวกำลังอยู่ในจุดพีคก็ว่าได้เพราะสภาพร่างกายกลับมาเข้าที่เข้าทางหลังจากได้รับบาดเจ็บไปนานส่งผลให้ฟอร์มในสนามดูดีต่อเนื่องก่อนที่จะมีชื่อกลับมาเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกครั้ง ตามติดด้วยธีราทรบุญมาทันอีกหนึ่งกำลังสำคัญของเมืองทองยูไนเต็ดที่เข้ามาเติมเต็มเกมริมเส้นฝั่งซ้ายได้อย่างลงตัวทั้งรับและรุกจากนั้นจึงย้ายออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรวิสเซลโกเบเมื่อปี สองพันสิบแปด ต่อด้วยการโยกไปอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเมื่อปี สองพันสิบเก้า และมีส่วนพาทีมผงาดคว้าแชมป์เจลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ก่อนที่จะถูกซื้อขาดไปร่วมทีมและเป็นแกนหลักของสโมสรจนถึงปัจจุบัน ต่อกันที่แผงกองกลางรายแรกอย่างธนบูรณ์เกษารัตน์ที่ย้ายออกจากถ้ำกิเลนผยองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ไปอยู่กับเชียงรายยูไนเต็ดด้วยค่าตัวที่ว่ากันว่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาทซึ่งนับเป็นสถิติค่าตัวสูงที่สุดของการย้ายทีมในบรรดานักเตะไทยก่อนที่จะโยกไปร่วมทัพ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในปี สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนั้นค่าตัวก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันกับตัวเลข สี่สิบ ล้านบาทและปัจจุบันอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี ถัดมาเป็นในรายของสารัชอยู่เย็นกองกลางเชือกวิเศษที่ถือเป็นนักเตะลูกหม้อของทัพกิเลนผยองอย่างแท้จริงเพราะเจ้าตัวถูกปลุกปั้นขึ้นมาตั้งแต่ยังเป็นนักเตะโนเนมแต่ก็อาศัยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยการออกไปเล่นกับทีมอื่นในฐานะสัญญายืมตัวก่อนที่จะกลับมาสู่บ้านเกิดของตัวเองอีกครั้งและเป็นแกนหลักของทีมมาอย่างยาวนานจนกระทั่งเมื่อปี สองพันยี่สิบ เจ้าตัวโยกไปสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ไทยลีกในสีเสื้อ บี จี ปทุมยูไนเต็ดและปัจจุบันเขาได้กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของทีมไปเป็นที่เรียบร้อย มาถึงในรายของชนาธิปสงกระสินที่ถือเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดด้วยผลงานที่ทำได้อย่างโดดเด่นแม้รูปร่างจะเล็กแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะเขามีลีลาที่แพรวๆในสนามจนกระทั่งไปเข้าตาทีมแมวมองจากศึกเจลีกญี่ปุ่นก่อนจะย้ายไปร่วมทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพันสิบเจ็ด และถูกซื้อขาดไปในที่สุดจนปัจจุบันเขาได้กลายเป็นกำลังหลักของทีมไปเป็นที่เรียบร้อย โยกมาดูที่แดนหน้าคนแรกอย่างธีรศิลป์แดงดาที่ถือเป็นขวัญใจตลอดกาลของสาวกกิเลนผยองด้วยความที่ปักหลักผ่านร้อนผ่านหนาวกับทีมมาอย่างยาวนานถึง สิบสอง ปีเต็มเริ่มตั้งแต่ลีกรองจนพาทีมไต่เต้าขึ้นมาสู่เวทีลีกสูงสุดและประสบความสำเร็จกับทีมมามากมายแม้จะมีช่วงเวลาที่โยกไปเล่นในต่างแดนแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาอยู่กับเมืองทองทุกครั้งจนกระทั่งเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ จะถูกชิมิสุเอสพลาวซื้อขาดไปร่วมทีมและในปัจจุบันเจ้าตัวกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ถัดมาเป็นในรายของอดิศักดิ์ไกรสอนที่ถือเป็นอีกหนึ่งเด็กสร้างของเมืองทองยูไนเต็ดแต่ในช่วงดาวรุ่งเจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสลงสนามให้ทีมเลยก่อนจะออกไปสร้างชื่อกับภูเก็ต เอฟ ซี และถูกคว้าตัวไปร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมถึง บี อี ซี เทโลจากนั้นลมก็ได้พัดหวนเจ้าตัวกลับมาสู่ถิ่นเมืองทองอีกครั้งในฤดูกาล สองพันสิบหก ก่อนที่จะโยกไปอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันอนาคตของเขายังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าสุดท้ายแล้วจะไปลงเอยกับทีมใดในฤดูกาลใหม่ ปิดท้ายกันที่เคลตันซินวาเจ้าของสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของศึกไทยลีกด้วยจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประตู โดยในช่วงเวลานั้นเขาถือเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมแข้งต่างชาติที่ลงตัวของทัพกิเลนผยอง ก่อนที่ต่อมาจะพเนจรออกไปเล่นกับหลายทีมทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งในปัจจุบันเขาค้าแข้งกับสโมสรเบงกาลูลู เอฟ ซี ในลีกอินเดีย แน่นอนว่าในโลกของฟุตบอลการเปลี่ยนแปลงถือเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นกับทุกสโมสร แต่ละทีมต่างก็มีทั้งช่วงเวลาขาขึ้นและขาลงสลับกันไป แต่หนึ่งสิ่งที่จะอยู่กับแฟนบอลเสมอนั่นคือความทรงจำดีๆ ที่บรรดานักเตะขวัญใจของพวกเขาเคยสร้างเอาไว้ในกาลครั้งหนึ่ง สำหรับแฟนๆลูกหนังทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม